สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าthailand.com นะครับพามาอยู่ที่พูลวิลล่าสร้างใหม่นะครับที่หัวหินนะครับผมบรรยากาศแบบให้ค่อนข้าง loft modern และค่อนข้างเก๋เลยครับผมนี่ครับ บรรยากาศจะเป็นห้องนอนด้านขวามือปีกซ้ายปีกขวา แบบนี้มีทั้งหมด 4 ห้องนอนนะครับเดินลงไปทะเลแบบนี้ได้เลยครับ วันนี้ช่วงนี้เรามาน้ำขึ้นนิดนึงนะครับบรรยากาศสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มี playground สำหรับเด็กๆ มี SUP board ให้บริการนะครับ มีครัว outdoor และ indoor เนี่ยครับ อันนี้ indoor นะครับ outdoor แบบนี้เลยครับ แล้วก็ให้ ห้องรับแขกบรรยากาศแบบนี้เลย ข้างบนจะให้ฝ้าที่ค่อนข้างเก๋มากนะครับ มีโต๊ะพูลมีโต๊ะสนุก นี่ครับ จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยครับผม โต๊ะคาราโอเกะ นี่ครับ ค่อนข้างสวยเลยครับ ตรงนี้จะมีที่นั่งเล่นด้วยนะครับ ริมทะเลนะครับไว้ทานกาแฟยามเช้าเบาๆ แล้วก็มีโต๊ะว่าหินสำหรับเตาปิ้งย่างบาร์บีคิวที่ร่มเย็นตลอดทั้งวันเลยครับ เดี๋ยวเราเริ่มดู detail ในห้องส่วนกลางก่อนเนาะที่นี่มี Wi-Fi มีแม่บ้านบริการนะครับ แล้วก็มีบริการแม่บ้านเสริมด้วยนะครับ มีค่าใช้จ่ายตรงนี้มีพัดลม มีโต๊ะพูลมีเครื่องปิ้งขนมปัง มีเครื่องทำกาแฟตรงนี้ 1 ชุดเลยครับผมแล้วด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่นี่ก็สามารถอาบน้ำได้เช่นกัน ตกแต่งค่อนข้างน่ารักที่นี่ให้ฝ้าจะเป็นกิมมิคของที่นี่คือฝ้าจะเป็นลายไม้ค่อนข้างน่ารักเลยครับ และส่วนด้านนี้จะเป็นครัวนะครับ จะเป็นครัวไทยครัวใน indoor นะครับ แต่เตาแก๊สจะมีชุดเดียว ด้านนอกก็จะมีอีกชุดหนึ่งอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้ครับ ให้มีบริการน้ำให้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านนอกครับ เดี๋ยวเราไปดูเจาะในเป็นโซนๆกันเนาะนะครับสระว่ายน้ำนะครับ ให้ขนาดค่อนข้างยาว สามารถว่ายน้ำออกกำลังกายได้จริง ๆ เลยครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนจากุซี่ให้วิวแบบนี้เลยครับ นั่งจากุซี่ take view ทะเล เนี่ยฮะ บรรยากาศพร้อมเดินลงมาจะเจอที่นั่งเล่นสำหรับ ปิ้งย่างบาร์บีคิวกันนะครับ มี เบาะอีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของตัวอาคารถ่ายรูปสวยทุกมุมเลย นะครับ นี่ครับจะเป็นอาคารทั้งหมด 3 อาคารด้านขวามือของเราเป็นห้องส่วนกลางนะครับที่เราไปถ่ายมาเมื่อสักครู่แล้วด้านซ้ายมือจะเป็นห้องนอนห้องที่ 1 ชั้น 1 และชั้นบนอีกห้องหนึ่งแล้วก็เป็นกล่อง 4 กล่องเท่ากับ 4 ห้องเลยครับเป็นห้อง take view ทะเลแบบนี้หมดเลยตอนนี้เรามาถ่ายจะเป็นช่วงเช้านะครับน้ำยังขึ้นอยู่สำหรับวันนี้นะครับ นี่ตอนนี้มี SUP board ให้บริการแล้วก็มีลาน playground นะครับมี อุปกรณ์ห่วงยางให้ค่อนข้างครบเลยครับผม นะครับใครถ่ายรูปในทุกมุมได้หมดเลย นะครับ นี่เลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนที่นี่กันครับ นี่ครับเราเข้ามาดูในส่วนของห้องนอนชั้น 1 กันครับเราจะขออนุญาตเปิดฝั่งหนึ่งเนาะเพราะว่า ทั้งสองฝั่งซ้ายและขวาเหมือนกันเลยนะครับที่นี่ให้เตียง5ฟุตทุกห้องนะครับจะเป็น built-in ห้องนี้จะเป็นห้องค่อนข้าง take view ได้เยอะสักหน่อยนะครับแล้วก็มีที่แขวนร่มมีที่นั่ง take view ทั้งสระทั้งทะเลทั้งสนามหญ้า ค่อนข้างดีเลยครับผมนี่ครับให้บรรยากาศ แบบนี้เลย และทุกห้องที่นี่นะครับจะมีเตียง2ชั้นนะครับซึ่งต่างจากห้องนู้นนิดนึงห้องนู้นจะไม่มีเตียง2ชั้นนะครับ นี่ครับบรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยครับห้องนี้จะเป็นห้องที่กว้างกว่านิดนึงห้องนู้นจะให้เป็นพื้นที่โล่งซะมากกว่าเตียง2ชั้นแต่ตรงนั้นจะเป็นเตียง5ฟุตชั้นเดียวสำหรับห้อง F1 แต่ทุกห้องมีห้องน้ำในตัวตกแต่งแบบเดียวกันแบบนี้เลยครับ ห้องน้ำจะเป็นตกแต่ง แบบเดียวกันเลยครับผม ที่นี่ให้ความสำคัญเรื่องกิมมิคของธีมฝ้าด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องนอนของชั้น2กันครับ นี่ครับเราขึ้นมาดูห้องนอนชั้น2กันครับที่นี่จะมีทั้งหมด4ห้องนอนนะครับชั้นล่าง2ห้องนอนชั้นบนอีก2ห้องนอนนะครับผมพอดีอันนี้จะเป็นห้องทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยจะห้องเหมือนกันนะครับผมจะเป็นวิวทะเลแบบนี้เลยครับให้วิวแบบ180องศานะครับบรรยากาศแบบล้อมรอบแบบนี้เลย นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนด้านนี้นิดหนึ่งเนาะด้านนี้ก็จะเป็นเตียง3ฟุตครึ่ง2เตียงมีเก้าอี้ take view ทะเลมี air condition นะครับแล้วก็มีเตียง5ฟุต1เตียงนะครับ built-in แบบน่ารักน่ารักแบบให้นอนแบบว่ารู้สึก happy เลยแล้วก็ส่วนด้านในห้องน้ำห้องแต่งตัวตรงนี้จะเป็น walk-in closet ขนาดเล็กๆมีโต๊ะแต่งหน้ามีที่วางของมีพัดลมให้บริการด้วยนะครับที่นี่ก็จะให้วิวแบบค่อนข้างสวยเลยครับผมและทุกห้องนะครับที่นี่มีห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลยนะครับบรรยากาศของด้านล่างก็จะเป็นวิวสวนแบบนี้ครับ นี่แบบนี้เลยส่วนด้านขวาตึกนั้นก็คือจะเป็นแบบที่เรา เหมือนตึกด้านนี้เหมือนกันนะครับผมส่วนห้องน้ำที่นี่ก็จะเป็นห้องน้ำที่ให้แยกส่วนเปียกแห้งนะครับที่นี่ให้ฝ้าเพดานค่อนข้างเก๋เลยครับ เหมือน feel โรงแรมมี rain shower มีสบู่อะไรให้ค่อนข้างครบเลยครับผม เนี่ยครับ หากใครสนใจติดต่อบ้านซีแฟร์หลังนี้ครับติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์บ้านพัก poolvillathailand.com ได้เลยนะครับผมมีแอดมินคอยให้บริการเช็ควันว่างอยู่ตลอดเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ